ทำไมถึงชื่อแป้งฝุ่นวะ
เออ อันนี้หลายคนไม่รู้นะ
เออ
ทำไมถึงชื่อแป้งฝุ่น คือเมื่อก่อนคือหลักๆผมอะ ชื่อตั้ม ชื่อเล่นผมอะชื่อตั้ม
เออเออเออ เออ
แล้วผมเข้าวงการคือเข้าวงการกลางคืนร้องเพลง
ร้องเพลงห้องอาหารอะไรเนี่ย
ร้องเพลงตามร้าน เพื่อชีวิตอย่างเงี้ยผับเพื่อชีวิต
อ่า
กลางคืนร้าน หมูกระทะ หัวค่ำร้องหมูกระทะ ร้องตามร้าน เหล้ากลางคืน ไม่มีชื่อตั้มคน ก็จำไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะใช้ชื่ออะไร
อืม
ก่อนจะใช้ชื่อมีคนตั้งให้ ว่าโจอี้ผมก็ไม่ชอบ
อืม
ไอ้โจอี้ไอ้ดำ
ไอ้ดำ อ่า
ไม่ชอบ จนเจ้าของร้านคลองเพลง
อืมอืม
ที่ผมไปเล่น
อืม
เขาเรียกผม เฮ้ยมึงชื่ออะไรวะไอ้แป้งฝุ่น
อืม
ตอนนั้นผมเวลาผมร้องเพลงผมจะปะแป้งฝุ่น
อ่า
ยัดไข่ให้ใหญ่
อ่าอ่า
ตัวตลกอ่ะ
อ่าอ่า
ยัดไข่ใหญ่
อ่าอ่า
ร้องเพลงผมชอบชื่อนี้
ถ้าเกิดวันนั้นเขาเรียกไอ้ไข่ใหญ่
ก็น่าจะชื่อไอ้ไข่ใหญ่ <laughs> น่าจะชื่อไอ้ไข่ใหญ่
อันนี้พร้อมที่จะนั่งคุยนะนี่ชุดสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเหรอ
ได้ครับ ผมงี้เลยว่าชิวๆไม่ใช่ว่าเอ๊ะมึงดังแล้วเนี่ยมึงทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ผมก็คิดว่าผมยังไม่ดัง ผมไม่ดังผมก็ทำ ผมก็แต่งอย่างงี้ สกปรก
อันนี้ชุดอยู่บ้านหรือว่าชุดให้เกียรติที่มานั่งลุงมาคุยก็ให้เกียรติอย่างนี้
ให้เกียรติครับ
อ๋อนี่ให้เกียรติแล้วอ๋อแป้งฝุ่นอายุอะไหร
ได้ครับอยู่บ้าน ผมแล้วครับตอนนี้เข้า37 38
ได้เรียนหนังสือไหม
เรียนครับจบม.3
แล้วมันไม่เรียนต่อ
บอกแม่ แม่ไม่เอาละไม่เรียนบอกเลยแม่จะส่งให้เรียน
อืมอืม
แม่อยากส่ง
อืม
แม่ค้าขาย
อืมอืม
แม่พ่อค้าขาย
ไข่กุ้ง
ขายกุ้ง
ไม่อยากเรียนเลยเพราะอะไร
ไม่อยากเรียน เรียนไม่รู้เรื่อง รู้ตัวเองเลยว่าไม่รู้เรื่อง
สมองเราหรือว่าความสนใจเราไม่ค่อยสนใจ
สมองเรา ใช่ มันอันนี้พี่คือ เราไม่โกหกตัวเองอะเราไม่ฝืนอะ บางคนยิ่งฝืนว่าคือเรียนไปเถอะ
อืมอืม
แม่อยากให้เรียน
อืมอืม
พ่อแม่อยากให้เรียนเรียนไปเถอะ มึงจะรู้ไม่รู้อะไรมึงเรียนไปเถอะ แต่ ผมบอกแม่นะบอกอย่าเลยแม่มันเรียนไปมันก็ไม่รู้เรื่อง ช่วยออกมาช่วยแม่ขายของดีกว่า
อืมอืม
คือไม่เอาอะไม่เอาทางด้านความรู้การเรียนไม่
เรียนได้ดีไหมตอนเรียน
เด่นกิจกรรม
อ๋อชอบทำกิจกรรม
ใช่ผมจะเด่นไปทาง
แล้วก็เลยอยากจะออกมาช่วยครอบครัว
ใช่ครับ
เพราะเรียนมันก็ไม่ใส่หัวอะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้นพี่จะให้เอาด็อกเตอร์เอา
ตัวเราเองจริงๆเราคิดว่าการเรียนมันมีความสำคัญไหม
ถามว่ามีความสำคัญมีแน่นอน
อืมอืม
น่าจะผมมีลูกเงี้ย
อืมอืม
ผมมีลูกสองคนเงี้ยผมก็อยากให้ลูกผมเรียน
อืมอืม อืม
อยากให้เรียนสูงๆด้วย
อ้าวแล้วทำไมตัวเราไม่เรียน
เรารู้สมรรถภาพทางสมองเราอะมันได้แค่นี้จริงๆพี่
ทุกคนรู้จักแป้งฝุ่นถามว่าตั้งแต่เอาเป็นว่าเด็กยันคนโต
ครับ ครับ
เขาก็รู้จักแป้งฝุ่นที่ แป้งฝุ่นไปทำเสียง
อืม
ก่อนหน้านั้นทำอะไรมาก่อนที่จะทำเสียงเหมือนท่านอดีตนายก
เนี่ยแหละครับก็ร้องเพลงพี่ขายของ
อืม
ขายของช่วยพ่อช่วยแม่
อืม
ผมอยู่ตลาดกลาง ตลาดกลางอยุธยาตลาดกุ้ง
อืม
ผมอยู่ตั้งแต่เกิดเลยของเงินแม่แม่ไม่ค่อยให้หรอก
อืม
แต่สภาพครอบครัวไม่ใช่ว่าจนเลยนะพี่
อืมอืม
มีอยู่มีกินไม่ถึงกับท่านฐานะ
มีฐานะปานกลาง
ปานกลางใช่
ทำมาหากิน
แม่ค้าพ่อค้า
อ่า
นั่นแหละก็เป็นลูกที่แบบไม่ได้โดนตามใจอ่ะ
อืมอืม
อยากได้อะไรต้องเก็บตังค์เอง
อืม
อยากได้อะไรต้องแบบ ต้องเก็บตังค์สักพักหนึ่งแล้วก็แม่ก็จะให้เสริมอย่างเราอยากได้จักรยาน
อืม เออ
เราก็ต้องมีของเราด้วย
อืม
เงินของเรา
อืม
เพื่อที่ไปขอแม่อีกครึ่งนึง
คนละครึ่ง
ประมาณนั้นมันเป็นภูมิ คุ้มกันที่ว่าเวลาเราทำอะไรเฮ้ยเราทำด้วยตัวเอง
แล้วรู้สึกยังไงที่มีความรู้สึกแม่พ่อแม่ไม่ตามใจเรา
อย่าง ไม่รู้สึกครับไม่รู้สึกไงเนี่ยเขา พ่อแม่แยกทางกันเลิกกันก็ สมบัติก็เป็นของน้องนะ
อืม
ผมมีน้องชายคนหนึ่ง
แล้วเราไปเรียกร้องไหม
ผมไม่เคยเรียกร้องเดี๋ยวผมทำของผมได้ ผมทำเอง
อืม อืม
ให้เขาแบ่งให้น้องน้องได้น้องได้ไปก็เรื่องของน้อง อะไรก็โอเคครับผมไม่ได้ว่าน้อยใจพ่อแม่นะ
แสดงว่าเรารักน้องเรา
ถามว่ารักมันก็ต้องรักอะพี่
อืม
รักพ่อรักแม่เราก็รักอยู่แหละ
อืมอืมอืม
เราก็ไม่อยากให้เขาต้องมา
อืม
แล้วแต่เขาอาจจะแบ่งหรือไม่แบ่ง
ย้อนกลับไปตอนที่ช่วยพ่อแม่ขายกุ้ง ตอนนั้นก็ขายเหมือนคนปกติไหม
เหมือนคนปกติแต่ผมที่ผมบอกว่าผมเก็บตังค์เองเนี่ย
อ่า
ผมไม่ได้เก็บตังค์มาจากเฮ้ยเขาให้ค่าจ้างผม
อ่า
ให้เงินเดือนผมผมไม่ให้นะ
อ่า
ผมก็ต้องเก็บของผมเอง
เก็บไงก็คือเวลาที่เขาเผลอเราก็เก็บในกระปุก
ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะมี เขาจะมีร้านคาราโอเกะอยู่ หน้าตลาด ที่เป็นตู้เพื่อหยอดเงินคาราโอเกะ
อืม
ผมเสียงดีมาก
ใครเล่าให้ฟัง
เอ้า ผม
ไม่
ไม่มีใครเล่าแต่ผมเป็นเด็กที่เสียงดีมาก
เออ เออ
ร้องเพลงลูกทุ่งเพราะมาก
อืม
ตอนนั้นจำความได้ ของพี่เอชยากำลังดังเลย
อืม อืม
กระทงหลงทาง
แม่ร้องเพลงนี้ซะด้วย
เพลงละ5 บาท
อืม หยอดตู้
ไปสั่ง สั่งผัดกะเพรากินหน้า
อืม
25 บาท
หน้าตลาด
20 บาท
อืม
เหลืออยู่5 บาท
อืม
หยอดเพลงเขาก็จะมีคนที่มานั่ง กินเหล้ากินเบียร์
อืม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 
กลุ่ม มีอยู่5 บาทลงทุน5 บาท กับกะเพราจานหนึ่งเป็น25 บาท เป็นลาง สังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง โอ้ ผมลงทุน25 บาท อ่ะพอจบเพลงปุ๊บผมก็จะมานั่งกินข้าว คนที่กินเหล้ากินเบียร์
ไอ้น้อง
ไอ้หนูไอ้ห่า มึงนี่แน่นอนว่ะ เนี่ยลุงอยากฟังเพลงเนี่ย ทักท่อนดีวะของยอดรักเนี่ย มันร้องไม่ได้ครับร้องไม่ เอาลุงให้100
อ่า
นี่ได้แล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
ผมลงทุนข้าวจานหนึ่งกับเพลงหนึ่ง
กับเพลง 25 บาท
ผมได้100แล้ว
อ่า
ร้องได้จะเอาไป100ไป
อ่า
หยอดให้ร้องอีกเพลงหนึ่งที่เขาขอ มันคาราโอเกะร้องได้อยู่แล้วอ่านออกอยู่แล้ว
อ่า
ก็ได้100พอกินข้าวหมดทำท่าจะกลับ มีอีกโต๊ะหนึ่ง
อ่า
เป็นป้า
ป้าให้อีกเท่าไหร่
ให้อีก100
200แล้ว
200เนี่ยลงทุน25 บาท
อันนี้คือเราคิดอยู่แล้วแบบว่ามันจะต้องกิน20แล้วก็หยอดเพลง5 บาทแล้วกูได้100 200เนี่ย
เด็กๆพี่
อันนี้คือคิดอยู่แล้วว่ากูจะต้องได้เงินจากไอ้ตรงนี้
ถูกมองตรงนั้นนะ
คิดได้ไงวะตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ไม่ถึง10 ขวบประมาณเกือบ10 ขวบอะประมาณ10 ขวบ
นี่คือการหา
หาเงินของผมแหละ
รายได้ของแป้งฝุ่นตอนเด็กๆเลย
หารายได้เลย เสาร์อาทิตย์ก็จะได้เยอะหน่อย คนจะเยอะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ คน10 ลง10 ล้อจอดกิน
หมายความว่าเราก็ไปสิงอยู่ที่ร้านนั้นอ่ะ
ช่วงนั้นนะครับ 3 ทุ่มเราก็จะกลับบ้านกินข้าวเย็น
สูงสุดได้เท่าไหร่
สูงสุดได้เป็นพันนะพี่2,000ก็มี
สมัยนั้นนะ
ใช่
20 กว่าปีนะ
จนแบบ เคยมีคนที่อยู่ในนั้นอะที่เป็นเจ้าของคาราโอเกะ
เออเออ
ให้ผมไปร้อง
อืม
ขอเบอร์ผม
อืม
เบอร์ที่บ้านตอนนั้นใช้โทรศัพท์บ้าน
อืมอืม
ก็จนขอเบอร์ผมก็ได้มีโอกาสได้แบบ เปลี่ยนสถานที่แต่งตัวตลก
ก็เริ่มจากตรงนั้นมา
เริ่มจากนั้นเลย
แล้วยังช่วยพ่อแม่ขายกุ้งอยู่ไหม
ช่วยครับ
ออกกลางวัน
ใช่ อันนั้นหลักเลย
อ๋อกลางคืนเขาไปไหนเราก็ไปกับเขา
ใช่
อยู่นานไหม
ก็อยู่นานอ่ะจน เจ้าของร้านเมียเจ้าของร้านคือจับได้ว่าผัวมีเมียน้อยก็คือ ร้านปิด
เออเออ แล้วทำไง
กูจะไปยังไงจะไปยังไงต่อ
เออ
จะไปยังไงต่อไม่คราวนี้ไม่มีอ่ะ
อืม
ไม่มีที่มาผมจึงจนผมมา เป็น ดีเจวิทยุชุมชน
ไปพูดยังไงไอดีเจวิทยุชุมชน
โอ้เมื่อก่อนนี้
อยากจะรู้เป็นไง
ก็เปิดเพลงธรรมดาเมื่อก่อนจะเป็นซีดี
อืมอืม
เปิดเพลง
ต้องพูดไหม
พูด
เราพูดไงป.5 ป.6
สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักนะครับต้อนรับเข้าสู่นะครับในรายการ เสียงผมหล่อมากนะ
ใครบอก
เอาทุกคนลองหลับตาฟังเลยดิ หลับตาฟังเวลาผมเปิดเพลงเราก็จะเปิดเพลงแบบความรักความรักหน่อย ขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับที่แนะนำนะครับงานเพลงนี้เข้ามานะครับแล้วก็ขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ คนหลงในเสียงผม
เขาไม่รู้ว่าเป็นเด็ก
ไม่รู้ว่าเป็นเด็กแล้วไม่รู้ว่าหน้าตาเหี้ยขนาดนี้ เขาเล่าไอ้เหี้ยนี่ต้องหล่อ
เออ
เคยมีคนเอาขนมมาให้ผม
อืมอืม
นี่หน้าสถานีเอามาหาใครครับเอามาหาปลาสลิดผมใช้ชื่อปลาสลิด
ตอนนั้นชื่อดีเจปาสลิด
ตอนนั้น ชื่อดีเจปลาสลิด
อืม
ก่อนที่จะมาเป็นนักร้อง
อืมแล้วเขารู้ไหม
เจอแบบ
ว่าเราคือปลาสลิด
ไม่รู้
พวกเขารู้ว่าเราคือปลาสลิดแล้วไง
เขาก็อึ้ง
เอาของกลับ
ไม่กลับ
อ๋อเหรอ
เอามาให้ ผมก็ตกใจว่าโอ้โห เสียงนะ
อืม
เมื่อก่อน มันไม่มีโซเชียลอะพี่
เป็นเพราะอย่างแบบนี้เราหรือเปล่าเราถึงยังขี้เกียจเรียนเราไม่อยากเรียนเพราะเราหาเงินได้ตั้งแต่เล็ก
ด้วยล่ะ พี่อย่างที่ผมบอกอะภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานในการอย่างเงี้ย
ๆอืม
โอเคกว่า ผมชินกับการใช้ชีวิต
แต่ไม่ใช่รังเกียจการเรียน
ไม่ได้รังเกียจ
แต่มีความรู้สึกว่าถ้าเรามาแบบนี้จะดีกว่า
ถูก
แต่ว่าพี่เนี่ยรู้จักแป้งฝุ่นเนี่ยพี่รู้ว่าแป้งฝุ่นดังสุดๆเลยตอนที่เรียนเสียง ท่านอดีตนายก
ใช่ครับพี่
ตอนนั้นคิดว่าดังยัง
คิดว่านะ
ก่อนหน้านั้นทำอะไรมา
ก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นไม่มีใครรู้จักแป้งฝุ่นอ่ะ
ไม่มี
เออไม่รู้จักตอนนั้นทำอะไรอยู่
มันก็เริ่มมามันก็เริ่มไต่เต้ามาเรื่อยๆพี่
อืม
ผมก็เริ่มเล่นตลกมาเริ่มเล่นตลกเริ่มอยู่
รู้สึกตอนนั้นเริ่มมีการประกวด comedy
ใช่
เริ่มอยู่เข้ามาในสู่วงการแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ดังได้
เริ่มใช่ใช่ใช่เริ่มเข้า อย่างคือ
คือจริงๆ comedy ทำให้เราดังอยู่แล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ติดอันดับที่จะเข้าไปสู่รอบลึกๆของเขา
ลึกๆใช่
แล้วเราก็ยังเป็นลิเกด้วย
อืม อืม
เล่นลิเกด้วยแล้วก็ร้องเพลงด้วย และอะไรที่ทำให้ผันตัวมามีคนบอกไหมว่าเราเสียงเหมือนนายก
ไม่มีนะ
แล้วทำไมเรารู้สึกไงว่าเราเสียงเหมือนนายก
ผมก็เริ่มเล่นจากตลกนั่นแหละ แล้วก็ก๊อปปี้เสียงผมเรียนเสียงมานานมาก
อ๋อเรียนเสียงมาก่อนแล้ว
มาก่อน
เราเรียนใครบ้าง
พี่แอดเวลาร้องเพลงพี่ติ๊กชิโร่พัพยอม
อ่า
เจริญพรญาติโยม
อืม
โกรธคือโง่
อืม
โมโหคือบ้า
อืม
ไม่โกรธไม่โง่ไม่โมโหไม่บ้า
ดาวบ้านดอน
เกิมเจจริงๆ
แล้วติ๊กชิโร่
เฮ้ยฟ้า ยังมีบุญ
ก็ศิลปินทั้งนั้นแล้วไปเกี่ยวกับอะไรอดีตนายก
ไปอย่างเงี้ย ใช่ ช่วงนั้นด้วยมั้งครับที่ช่วงที่เขาเข้ามา แรกๆอ่ะ
เออ
มันยังไม่มีใครเรียนเสียง แล้วผมก็เรียนเขามาตั้งแต่แรกนะผมเรียนมานานมากเลยนะเขาอยู่มา8 ปีใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมเล่นตลกเนี่ยเรียนเสียงเขาเนี่ยมา 4-5 ปี
แรกเริ่มเดิมที่จำได้ไหมเรียน มุกไหนที่แบบเรียนเสียงครับ
เริ่มจากโซเชียลเนี่ย มันไม่ได้แรงคนก็ไม่ค่อยได้อัด ดูแล้วก็ขำแล้วก็ผ่านไป
คือคลิปแรกต้องบอกว่าที่จำได้มากเลย
ดูเขา
โทรไปแกล้งยายอะไรสักอย่างแล้วใช้เสียงนายกพี่ว่าน่าจะมาจากคลิปนั้นที่คนรู้จัก
คลิปนั้นด้วยใช่ที่คนเริ่ม
อันนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายด้วย
อ่าฮะ
คือถ่ายเล่นๆ
เล่นๆแล้วมาย้ำอีกครั้งหนึ่งที่แบบ ปั้งเลยคือเล่นลิเกกับพี่เท่ง
อ่า
นั่นคือจุดเริ่มต้นเลย
อ๋อ อืม
ที่ทำให้เสียง คนรู้จักผมในเสียงลุงคลิปนี้ยังอยู่ครับลองไปดูครับ
นายกประยุทธ์ นายกประยุทธ์ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะ อะไรเป็นอะไรกันนะ ทำไมตบมือชอบหรือไม่ชอบอะ อะไรกันนักหนาว่าประเทศชาติมันเจอจะก้าวไปข้างหน้าไง อะไรนักหนาว่าเฮ้ยผมเหนื่อยใจนะ เดินไปไหนเดินไหนก็มีใครบอกว่าออกเมื่อไหร่ออกเมื่อไหร่นะ แล้วทำไมผมไม่ออกแล้วมันเป็นไง นะ อะไรนักหนานะคุณแม่นะเป็นไง เศรษฐกิจเป็นไง ดีเปล่า อยู่ได้ไหม อยู่ได้อยู่ไม่ได้ก็ย้ายไป เดี๋ยวก็ทุ่มในโพเดียมเนี่ยอะไรเนาะก็โทษ
เรามาเป็นตัวตนก็คือมาเรียนแบบเต็มตัว
เออ
ในการเปิดช่อง YouTube ของตัวเอง
เออ
มาทำรถถัง นี่ก็ยิ่งขยี้ปึ้ง คนดูเยอะมากคนกดไลค์ให้ล้านกว่า 1.5 ล้านนี่
ถามจริงอันนี้หลังบ้านเลยนะ มีพวกผู้หลักผู้ใหญ่เขาเรียกไปไหม
ไม่มีพี่
เราไปเรียนแบบเลย
คำถามนี้เยอะมาก
เออ
มีคำถามเยอะมากว่า
หรือว่ามีแต่เราไม่รับ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย เพราะว่า
มีใครโทรมาเตือนไหม
ไม่มีใครรู้ว่าผมว่า
ว่าแรงไปไหมอะไร
ผมให้มือซ้ายผมตอนนี้ผมเหลือมือขวา
อ่า
ผมให้มือซ้ายผมไปคุย
อ๋อตอนนี้เหลือมือขวาแสดงมือซ้ายก็เรียบร้อยไปแล้ว
ไปคุยตอนนี้ไม่กลับเลย7 ปีแล้วยังไม่กลับมาเลย
มันน่าไปคุยอยู่ เออทุกวันนี้มีวงดนตรี
มีวงด้วยครับเป็นวงออกคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตทั่ว
ชื่อวงว่า
แป้งฝุ่นเนี่ย
มีลูกวงมีอะไร
วง ลูกทีม10ทั้งหมด15 คน
อืม
เป็นคอนเสิร์ต
แล้วทำไมเวลาที่เราแสดงเนี่ยชุดเราบางทีเกงนงเกงในชุดว่ายน้ำ
มัน
เขาอยากดูเราไหม
ไม่อยากมันเป็นส่วนหนึ่งในการโชว์
เหรอ
เราก็ไม่ได้
ทำไมมัน
ไม่ได้น่าโชว์หรอกใช่ไหมอะไรปะ
เออ
แต่
มันใส่ทุกครั้งไหมกางเกงในเนี่ย
มันจะเป็นบางสถานที่
อ๋อ
สถานที่แล้วเราจะเล่นมุกนี้มุกคน ขอเขียนจดหมายมาขอเพลงมา ร้องธรรมดาไม่ได้แต่คุณต้องใส่ชุดนี้ด้วยเราจะได้ให้เงิน
อืม อืม
นะ คนมันก็จะมองว่าไม่กล้าใส่หรอก
อืมอืมเราแสดงในคืนหนึ่งเราได้ทิปสูงสุดเท่าไหร่
คือ100,000ประมาณ130,000
จำได้เคยเห็นในโซเชียล
แสนกว่าบาท
แป้งฝุ่นเอาทิปมาแจกลูกน้องในวง
นั่นแหละครับที่ได้เป็นแสน
เพราะอะไรวะ
ผมสามารถเก็บไว้เป็นกองกลางก็ได้
ใช่ใช่เอาไปทำอะไรก็ได้เออ
เก็บก็ แต่ตอนนั้นเอ้ยเราคิดว่าเราได้แล้วอะ
อืม
น้องมัน ก็มาอยู่ในสถานที่
อืมอืม
อยู่ในงานกับเราทำงานร่วมกับเรา
แจกมัน
ก็ให้ก็แจกเท่ากันหมดช่วงหลังไม่ให้ครับ
ค่าตัว เพราะว่า
ไม่ให้ เพราะ ไปยัดหาข้าวกันทีก็ 4-5 พันอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไปกินข้าวไปอะไรไป
ใช่เราก็จะมาลงกองกลางเอาผมก็ต้องเก็บเอาไว้
อืมอืม อืม
ได้ผมคนเดียวเงี้ยผมก็จะเก็บเอาไว้ดูแลเวลาเรา ไปสถานที่เวลาเราเลิกงานเงี้ยเราก็จะกินมันค่าใช้จ่ายสูงนะ
อืมอืม
หลายคนเราจะมานั่งกินคนเดียว
อืม
ลูกน้องมองตาเราปิ๊บๆมันก็ไม่ได้นะพี่
อืม
ใช่ไหมเราเป็นหัวหน้าทีม
เรากินไงลูกน้องกินอย่างนั้น
ถูกต้องครับ
อืมทุกวันนี้ก็ยังรับงานแสดงอยู่
รับงานแสดงอยู่
แป้งฝุ่นมีลูกยัง
มีลูกแล้วกับ แฟนคนเก่า
มีกี่คน
2 คน
ก็ยังส่งลูก
ส่งบ้าง
เขามีความรู้สึกเหมือนเรามันไม่อยากเรียนไหม
ไม่ ผมไม่เลยผมฝังให้เขาว่าเขาต้องเรียน
เอ้า
และเขาเรียนเก่งมาก เขาเรียนดี2 คนนี้ม.1 คนหนึ่งป.6 ป.5 ป.6
ก็แสดงมันก็มีจุดที่มันทำให้เรารู้สึกว่าการเรียนแม่งสำคัญ
ถูกต้องครับ ก็ถึงบอกไงว่า ในมุมมองของผมอะ ผมอาจจะบอกว่า ผมก็อยากเรียนแหละแต่คือสมองผมไม่ไปแล้วครับสมองผมไม่ได้รับ
คือไม่ได้โทษการเรียนแต่โทษสมองเรา
ไม่ได้โทษไม่ได้โทษใช่เราโทษตัวเราโทษสมองเรา
อ๋อ แล้วพอมีลูกเราก็เลยอยากจะปลูกฝัง
หลักจะให้เขาเรียน อยากให้เขาเรียนให้
อืม อืม
เขามีความรู้
อืม
ไม่ต้องทำอะไรเหมือนพ่อมึงก็ได้แต่มึงเอ้ยมึงมีความรู้
อืมอืม อืมอืม
เพราะว่า เราก็รู้ว่าลูกเราอะ ไม่ได้ มาใช้ชีวิตอย่างเราหรอก
อืม เจ้าชู้ไหมแป้งฝุ่น
เคยเจ้าชู้มากๆตอนที่มีลูก2 คนเนี่ย
อืม
ชู้มากๆเลยเจ้าชู้จน
มากๆไงวะ
มากๆพี่โทรศัพท์ผม7 เครื่องอ่ะผมซ่อนในรถอ่ะ7 เครื่อง ผมจะหาคนเนี้ยผมก็จะเปิดเครื่องนี้
แล้ว เครื่องอื่นก็ปิดไป
ใช่
มันซ่อนไว้ตรงไหนว่า7เครื่องในรถ
มันมีทุกที่อ่ะ
เหรออาทิเช่น จะได้เป็นวิทยาทานให้คนที่เป็นผู้หญิงดูจะได้เป็นคนรถผัวดูตาม
พี่เห็นหัวเบาะไหม
อ่า
มันถอดได้
อ่า อ๋อ
ใต้ หัวเบาะมันจะเป็นรูไปเนี่ยผม เอาไอ้นี่ออก
ไอ้ฟองน้ำ
ฟองน้ำมอนนุ่นออกปุ๊บ มันยัดได้ประมาณ3เครื่อง
โอ้ตอนนี้ใครดูอยู่ในรถว่ารถโดนรื้อชิบหายไว้ป่วนหมดแล้ว
ยางอะไหล่ยา
เพราะอะไร
มันเป็นจุดแรกๆเลยที่
เขาต้องตรวจค้น
เขาจะค้น
อ๋อ
ยางอะไหล่พวกอะไร
อ๋อนั้นสถานที่ไม่ปลอดภัย
สิ่งที่ สิ่งที่ ใกล้ตาที่สุดคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด
แล้วเลิกไปทีละคนหรือเขาจับได้
เขาจับได้
อ้าว ขนาดซ่อนโทรศัพท์มันก็ต้องหาไม่เจอเลยจับได้ไง
เจอ
อ๋อเจอ
พอเจอปุ๊บผมไม่รู้ทำไง โยนเลยโยนทิ้งป่าเลย
เอาหลักฐานทิ้งไป แต่ก็ยังคบอยู่
คบอยู่ก็ยัง
แล้วปัจจุบันมีกี่คน
อะไรของพี่วะ
แป้งฝุ่นเรื่องนี้อยากถามเพราะถามทุกคนแล้วที่พี่ไปถามมาแป้งฝุ่นเคยเดินทางผิดในการติดยาเสพติดไหม
ไม่เคยอ่ะ ผมแม่ง โชคดีอย่างคือ เป็นคนที่ ไม่เคยอยากยุ่งกับเรื่องพวกนี้
เพราะอะไร ทั้งที่ทำ
สภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อม เพื่อนเนี่ยดูดข้างๆเลย ผมนี่ลอกฟอยล์ให้เลย เพื่อนเนี่ยดูดเราไม่อยาก รู้สึกแบบมันนะ เหล้าผมไม่กินครับ ผมไม่กินเหล้า
ร้องเพลงเล่นดนตรี
หน้าเวทีมีบ้าง จบจากการเล่นทำการแสดงผมไม่ต้องมานั่งกงนั่งอะไรกับเพื่อนๆไม่ใช่ผม เนี่ยนิสัยคนที่เจ้าชู้ที่ผมบอกว่า พวกนี้จะไม่มีนะ แต่เจ้าชู้จะเจ้าชู้มากช่วงนั้น
เนี่ยเป็นทางอีกแล้วไอ้คนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็บอกว่าเอ๊ะคนที่บ้านเนี่ยเราไม่กิน อะไรไม่ มันต้องมีอะไร
ไม่ใช่มันเป็นมงคลพี่มันเป็นมงคล
ไม่แล้วทำไมถามจริงๆไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยยาเสพติดที่คนในวงการนี้ต้องยอมรับว่าหลายคนเคยผ่าน
ไม่เคย คนเคยผ่าน
แต่แป้งฝุ่นไม่เคยเลย
ไม่เคยครับ ไม่เคยเลยไม่เคยคิดจะลองไม่เคย เฮ้ยลองหน่อยนะ วัยรุ่นบางคนเอ้ยลองแล้วเคยลองแล้ว
เออเออ
แต่ผมไม่เคยลองเลยไม่ แล้วก็การพนัน ไม่เล่น
เฮ้ย
การพนันไม่เล่นแต่ ถามว่าในวงน้องๆ ในวงเนี้ยเราเล่นกันสนุกสนุก
เออเออ
ในกลุ่มครอบครัว
อ๋อคือแบบเล่นสนุกสนุกแต่ว่าไม่ได้ติดการพนัน
ใช่ ไม่ได้ไป ไม่ใช่ต้องว่า เฮ้ยวันนี้ไปแทงสนุกว่ะ
อืมอืม
แทงสนุกนี่ก็คือการพนันนะ
อืมอืมอืม
แทงสนุกทุกวันี
ในมือถือม
มี
เบ็ดมีอะไรไหม
ไม่ ผมเบ็ดละบาทไม่เล่น เบ็ดละบาท
<laughs> เออ
ไม่เล่นไม่เล่น
อืม
ผมพยายามจะเตือนน้องๆในวงหลายคน
อืม
ว่ามัน เราไม่มีทางได้มันหรอก
อืม
การพนันไม่เนี่ยแต่เล่นในวง
สนุกสนุกกิจกรรม
สนุกอะกิจกรรมอะเล่น
แป้งฝุ่นอยู่กับเด็กๆในวงอะไรอย่างนี้ด้วยคืออยู่กันเป็นแบบครอบครัว
ครอบครัวครับ
สอนอะไรเขาบ้าง
ทุกอย่างครับทุกอย่างผมเป็นคนที่ เป็นหัวหน้าที่ไม่เหมือนหัวหน้า
อืม
ระบบผมคือถามน้องๆได้ว่าผมไม่เคย เวลามันเล่นผิดหรือเล่นอะไรเนี่ย ผมจะไม่เคยมาจิกหัวแล้วก็ด่าแต่ละคน
อืมอืม
เฮ้ยมึงอย่างนี้ผมไม่เคยใช้อารมณ์
อืม
ผมจะให้ดูตามงานเอง เฮ้ยโอเคนะ ถ้าไม่โอเคก็ ไม่เอาเปลี่ยนเอาใหม่
อืม
ผมจะเป็นโรคผมไม่เคยมานั่งประชุมแล้วก็ผมจะด่าทีละคนได้ไม่เคย
อ่ะแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าที่เขาทำไปผิด
เขาจะรู้ด้วยตัวเขาเอง
อืม
เขาจะรู้ด้วยตัวเขาเอง ถ้ามืออาชีพพอถ้าเป็นมืออาชีพพอนะผมจะพูดอยู่เสมอว่า กูจะไม่พูดนะเว้ยมึงรู้นะถ้ากูไม่พูด
อืม
ถ้ากูไม่พูด มันจะเป็นยังไงถ้ากูพูดแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็ไม่เคยไม่ก็ยังบอกไม่เคยโดนผม บ่นผมด่าผมว่า
อืม อืม ทุกวันนี้ยังเล่นลิเกอยู่
เล่นลิเกอยู่ครับอยู่กับน้องนายเดอะคอมเมดี้
ก็คือสลับกัน
อือฮึ
งานวง แล้วก็ของนายแล้วก็บางวันก็ไปรายการตอนนี้ก็อยู่กับ
ครับผม
หม่ำแจ๊ส
ใช่อยู่กับ
แจ๊สหม่ำหรือหม่ำแจ๊สนะ
หม่ำแจ๊สหม่ำแจ๊สโชว์
หม่ำแจ๊สเออแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นรายการ
หม่ำแจ๊สโชว์ ประจำรายการหม่ำแจ๊สโชว์
อะไรที่แป้งฝุ่นคิดว่าอยากได้หรืออยากทำเล่มยังไม่มา
ไม่มีนะพี่
นี่ประสบความสำเร็จแล้ว
มันไม่ <laughs> ผมยังไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่มันเกินฝันที่ผม ฝันเอาไว้อะพี่มันเกินไปมากแล้ว
อืม คือตั้งแต่รู้จักแป้งฝุ่นมาแล้วก็ รู้เรื่องอะไรหลายๆเรื่องเนาะ
ครับพี่
บางทีในเรื่องของคนที่มีผลกระทบ ก็มาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นแต่วันนี้นั่งฟังดูมีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอย่างที่ แป้งฝุ่นบอก ผมเก่ง ผมทำได้ แต่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็ไม่เข้าใจ เขาก็คงมองว่าเราแบบ โอ้อวด
โอ้ใช่
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็เลยกลายเป็นว่าแม่งไม่อยากไปยุ่งกับมันแม่งดูมันอีโก้มันนู่นมันนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่พี่
แต่เราก็เป็นตัวของเราอย่างนี้แต่แป้งฝุ่นก็พิสูจน์ได้ทุกอย่างเท่าที่พี่สัมผัสบางเรื่องก็พิสูจน์ได้
เราเป็นตัวของเรา ครับ ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็สามารถที่แบบว่าเดินอยู่บนถนนเส้นนี้ได้โดยแบบ ทุกคนรักใคร่
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แบบ มันต้องใช้เวลาเนาะ
มันต้องใช้เวลาพี่
คือใครไม่เข้าใจเขาก็ต้องใช้เวลากับเราเหมือนกัน
ใช่เขา อาจจะไม่เข้าใจในบางมุมที่ เราได้
อืม
พยายามอยากพิสูจน์
อืม
เราเฮ้ยผมทำได้นะ
อืม
บางคนมองว่าโอ้โห มึง มึงจะสักเท่าไหน
อืม
แต่ผมแค่บอกอยากล
อืมอืม
องทำให้ดู
อืมอืม
แค่นี้เอง
อืม
ทุกคนยังทำได้แต่เราจะทำไม่ได้พี่
อืม
ใช่ไหม
คอนเสิร์ตมีทุกวันไหม
ไม่ครับ ถามว่ามีทุกวันไหมก็ไม่มีครับ
คืออยากมีทุกวันดีกว่าเพราะไม่มีเวลาพัก
อยากมีทุกวันครับ
อ๋ออยากมีทุกวันแล้วก็ลิเกนี้มันเราเล่นเป็นอะไรนะรับบทเป็นอะไร
ก็โจ๊กอะครับตัวโจ๊ก
อืม
ตัวตลก
เคยขึ้นกับคณะใหญ่ๆไหมนอกจากนาย
เคยนะครับนะสอนรามก็เคยขึ้นนะ
เออ
สอนรามน้ำเพชรก็เคยขึ้นช่วงที่ยุคที่ ดำดงกำลัง
ก่อนหน้านั้น
ฟีเวอร์ใช่ก่อนนั้น
อื ม
นะใหญ่ๆถามว่าเคยร่วมงานไหม ก็ เคยนะเคยหลายๆคนแต่ รู้จักแต่ไม่ได้ร่วมงานเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ลิเกแบบมาเป็นครอบ มาโดยกำเนิดมาโดยครอบครัวเงี้ย
อืมไม่ได้มาครอบครัวลิเก
ใช่
ก็เป็นตัวตลกเล่นอะไรมาแล้วก็
ใช่เ
แต่ว่าไม่ใช่ครอบครัวก็ไม่ได้นะเราเกิดในอยุธยา
ราชอบเราใฝ่ ไม่เกี่ยวพี่เพราะว่าพ่อแม่ผมก็ไม่ได้มาทางนี้เลยอ่ะ
แต่อยุธยาก็เป็นแหล่งกำเนิดของลิเกหลายๆคณะ
พ่อแม่ผมอย่างพ่อแม่ผมก็ไม่ใช่มาทางนี้เลยอ่ะพ่อแม่ก็ค้าขายพ่อแม่ก็เป็นแบบ พ่อก็พอเขารอพนักงานขับรถข้าราชการ
อืม อืมอืม
ใน ลานมงคลหันตา
อืมอืมอืม
แม่ก็เป็นแม่ค้า
อืม
ไม่ได้แบบมาทางนี้เลยแต่ผมชอบ
อืม
ไฟ อยากเล่นตลกอยากร้องเพลงอยากเล่นลิเก ชอบทางนี้
อืม
มากกว่าพี่
อืม โอเค
นะ
แล้วนะเดี๋ยวทำ TikTok ปุ่มเสร็จแล้วโอ้ย
เอายัง
เหี้ย
อันนี้